นี่คือไพลินเพียงหนึ่งเดียวที่ทำให้ทั้งโลกต้องหยุดมอง The Blue Bell ไพลินซีลอนที่มีสีน้ำเงินลึกจนราวกักเก็บท้องฟ้าไว้ภายใน ที่มีน้ำหนักมหาศาลถึง 392 กะรัตอัญมณีที่เคยเกือบจะกลายเป็นสมบัติประจำราชวงศ์อังกฤษ แต่ท้ายที่สุดได้หายตัวไปจากสายตาคนทั้งโลกอย่างเป็นปริศนา เรื่องราวของมันเต็มไปด้วยความลึกลับอำนาจ และมูลค่าที่เหนือจินตนาการ ย้อนกลับไปในปี 1926 The Blue Bell ถูกค้นพบครั้งแรกณเหมืองรัตนปุระประเทศศรีลังกา และต่อมาในปี 1937 มันตกเป็นของลอร์ดนัฟฟิน ผู้ก่อตั้งบริษัทมอริสมอเตอร์ ด้วยความสวยงามและความใหญ่ของเม็ดพลอยนั้น The Blue Bell เคยเกือบได้เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องประดับประจำพระองค์ของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 แต่สุดท้ายมันกลับไม่ได้รับเลือกและหายสาบสูญจากวงการอัญมณีโลกไปนานนับกว่า 35 ปี จนกระทั่งในปี 2014 The Blue Bell ปรากฏตัวอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่กลางงานประมูลของคริสตี้ณกรุงเจนีวา ในรูปแบบของสร้อยคอเพชรอันวิจิตรงดงาม มาพร้อมไพลินเม็ดมหึมาที่สะกดทุกสายตา โดยในปีนั้น The Blue Bell ได้สร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้ทั้งโลกต้องตกตะลึง ด้วยการถูกประมูลไปในราคาสูงถึง 17.3 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 564 ล้านบาท ทำลายทุกสถิติกลายเป็นไพลินที่แพงที่สุดในโลกณขณะนั้น และในปีนี้ The Blue Bell ได้กลับมาสร้างตำนานบทใหม่ให้แก่นักสะสมอัญมณีทั่วโลกในงานประมูลของคริสตี้ณกรุงนิวยอร์กในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ เรามารอลุ้นกันว่า The Blue Bell จะสร้างตำนานสุดยิ่งใหญ่ที่จะสั่นสะเทือนวงการจิวเวลรี่ได้อีกครั้งหรือไม่ และใครจะได้เป็นผู้ครอบครองไปในที่สุด